โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคมขอนำเสนอ โรงเรียนคุณภาพพิเศษ แห่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย SPMCR Speacial ด้านสุนทรียศาสตร์ โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม ภายใต้วิสัยทัศน์การบริหารงานของนายพงษ์พิสิทธิ์ ติ๊บมา ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายภาคภูมิมณีวัน รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม ทักษะในศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านความโดดเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพพิเศษ ด้านสุนทรียศาสตร์ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีความโดดเด่นด้านสุนทรียศาสตร์ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ มีการเรียนรู้ร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างยั่งยืน เช่น ทัศนศิลป์ โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมตามความต้องการ ด้านศิลปศึกษา การแสดงผลงานศิลปะของนักเรียน นาฏศิลป์ โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียน ด้านการแสดงออกทางด้านนาฏศิลป์ เช่น การฟ้อนรำ ในพิธีเปิดกิจกรรมต่างๆ ดนตรีสากล ดนตรีพื้นบ้าน โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียน ด้านการแสดงดนตรี ในการแสดงดนตรีของนักเรียนประกอบกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและชุมชน วงดุริยางค์ โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนในการแสดงความสามารถ การใช้เครื่องดนตรีประกอบวงดุริยางค์ ในการนำขบวนกีฬา และการเปิดการแข่งขันกีฬา ด้านภาพความสำเร็จ จากการดำเนินการด้านสุนทรียศาสตร์ ส่งผลให้ผู้เรียนนำทักษะที่มีของตนเองมาพัฒนาความสามารถและส่งต่อความสามารถได้ เช่น การศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัย การช่วยเหลือชุมชน การช่วยเหลือโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ การช่วยเหลือหน่วยงานราชการที่เป็นเครือข่าย ด้านการยอมรับจากการดำเนินกิจกรรมด้านสุนทรียศาสตร์ ส่งผลให้โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม ประสบผลสำเร็จในการศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัย เป็นที่ยอมรับของชุมชน สังคม ด้านความยั่งยืน สามารถนำทักษะดังกล่าวไปประยุกต์ใช้ในการศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัย การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ การพัฒนาด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณธรรม จริยธรรม เป็นต้น ด้านชุมชน สามารถนำทักษะด้านสุนทรียศาสตร์ ช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของชุมชน จนเป็นที่ยอมรับของชุมชนในด้านความสามารถของนักเรียน ด้านภาคีเครือข่าย สามารถนำทักษะด้านสุนทรียศาสตร์ ในการบริการช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนระดับประถมศึกษา ในเขตพื้นที่บริการ และหน่วยงานราชการที่เป็นภาคีเครือข่าย โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคมมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม ทักษะในศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำไปสู่ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม มีนวัตกรรม คือ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ในทุกสาระการเรียนรู้ โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม มีนวัตกรรมบริหารจัดการ คือ Smart 5G Model ประกอบด้วย Strategy หมายถึงการกำหนดกลยุทธ์ที่ชัดเจน Moral หมายถึงการประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม Achievement หมายถึงการมุ่งมั่นผลสัมฤทธิ์แก่ผู้เรียน Responsibility หมายถึงการรับผิดชอบในการดำเนินงานและกิจกรรม Teamwork หมายถึงการทำงานเป็นทีม โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม มีนวัตกรรมจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ คือ แผนการจัดการเรียนรู้วิชาศิลปะ ด้วยกระบวนการ Active Learning โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม มีพัฒนาการด้านคุณภาพผู้เรียนดังนี้ 1. คะแนนเฉลี่ยทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 เทียบปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้น 2. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยทุกคน